สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเย็นๆนะครับของวันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์นะครับทุกคนทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่วังจักรพงษ์นะครับทุกคนอยู่ตรงปากคลองตลาดครับจะให้ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับทุกคนนี่ครับพอดีวันนี้ผมพาลูกค้ามาดินเนอร์ที่นี่ครับ ด้านหน้าผมตรงนี้คือวัดอรุณราชวรารามนะครับให้ดูช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินครับนี่ให้ดูครับสวยงามมากเลยครับนี่ครับ วังจักรพงษ์นะทุกคนให้ดูนี้เป็นร้านอาหารไทยนะครับ ซึ่งใครจะมาที่นี่ครับต้องจองโต๊ะนะครับเพราะว่าที่นั่งค่อนข้างจะมีจำกัดมีประมาณสิบกว่าโต๊ะครับทุกคนให้ดูนี่ฮะ เป็นอาหารไทยนะครับเป็นอาหารไทยแล้วก็ จะเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารทางชาววังนะครับทุกคนให้ดูครับ ให้ดูให้ดูตัวบรรยากาศนะครับอันนี้คือ จักรพงษ์วิลล่านะครับก็จักรพงษ์วิลล่าก็สามารถเปิดให้กับ นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าที่ต้องการจะมาพักที่นี่ได้นะครับแต่ผมไม่ทราบราคานะครับทุกคนว่าราคาที่จักรพงษ์วิลล่านี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับแต่ให้ดูครับ สวยงามแล้วก็ดูมีเสน่ห์ของความเป็นไทยมากเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวพาดูตัวอาคารภายในทุกคนนี่ครับอันนี้จะเป็นท่าเรือนะครับซึ่งท่าเรือตัวนี้ก็เชื่อมต่อกับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับ ตรงข้ามผมตรงนี้ก็จะเป็นวัดกัลยาณมิตรนะครับทุกคนนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะครับปากคลองนะครับอ่าประตูอ่าซึ่งเข้าไปสู่อย่างคลองมอนหรือว่าคลองบางกอกน้อยครับนี่ครับทุกคน ไปดูข้างในทุกคนว่ามีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนครับในภายในตัวของจักรพงษ์วิลล่านี่ครับนี่ครับ อันนี้เป็นประตูซุ้มดอกไม้นะทุกคนเข้ามาสวยงามมากเลยฮะ อ่า ราคาห้องพักที่นี่คิดว่าน่าจะแพงเป็นหลักหมื่นขึ้นนะครับเพราะว่าจำนวนห้องพักจะไม่เยอะมากครับเป็นบ้านทรงไทยครับนี่ฮะ ตรงด้านหน้าผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของอ่าพื้นที่ส่วนตัวของอ่าของ ทางเจ้าของนะครับของจักรพงษ์ครับนี่ฮะผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับขอโทษจริงๆครับนี่ครับทุกคนให้ดูนี่ครับ เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับที่ส่วนตัวครับนี่ครับ ให้ดูตัวอาคารครับนี่ครับ เราจะสามารถเห็นตัวอาคารตรงนี้ได้เลยจากวิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ซึ่งตัวอาคารนี้น่าจะสร้าง เมื่อเกือบร้อยปีที่แล้วนะครับประมาณเกือบร้อยกว่าปีขึ้นแล้วนี่ครับก็จะมีธงนะครับประจำสัญลักษณ์ของตระกูลนะครับตระกูลจักรพงษ์ครับนี่ฮะให้ดูครับ เราไปดูพื้นที่โดยรอบนะครับนี่ฮะทุกคน รอบบริเวณนี้ก็ตกแต่งด้วยสวนนะครับมีน้ำตกรอบนะครับนี่ฮะ ดูสะอาดแล้วก็ดูร่มเย็นมากครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น private zone นะครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ครับทุกคนจะให้ดูครับนี่ครับ ตกแต่งด้วยน้ำตกครับนี่ฮะทุกคนนี่ครับ พื้นที่ไม่เยอะมากนะครับ พื้นที่ไม่เยอะมากแต่ว่าสวยมาก จะให้ดูที่พักของของ guest นะครับของลูกค้าครับที่ ซื้อ ห้องพักที่นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศหรือว่าการตกแต่งภายในครับนี่ฮะ นี่ครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ ข้างล่างน่าจะเป็นอ่าเป็น living room นะครับ เป็นห้องพักผ่อนนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ครับนี่ครับเป็นอ่าสำหรับ ใช้พักผ่อนใช้หลับนอนนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับนี่ครับ นี่ครับบ้านทรงไทยนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะ เป็นที่พักของลูกค้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ ภาพของอ่าครอบครัวจักรพงษ์นี่ครับนี่ครับ นี่ให้ดูครับนี่ครับ แต่ว่าโทษทีนะครับอ่าผมมาในช่วงที่เริ่มค่ำแล้วครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับทุกคนนี่ฮะ ให้ดูภาพประวัติศาสตร์นะครับของอ่ากรุงเทพมหานครเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมาครับนี่ครับเป็นวัดสระเกศนี่ครับทุกคนนี่ครับ มีคลองมีเรือนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นคลองแสนแสบนะครับนี่ครับทุกคนเนี่ย นี่ครับให้ดูวิถีชีวิตของอ่าคลองบางกอกนะครับทุกคนคนกรุงเทพมหานครเมื่อเกือบสองร้อยปีที่ผ่านมาครับนี่ครับก็ยังสัญจรโดยเรืออันนี้เป็นวัดอรุณนะครับ นี่ครับวัดอรุณราชวรารามครับนี่ครับ ตรงนี้คือห้องน้ำครับทุกคนนี่ครับห้องน้ำ ดีไซน์สวยดีครับนี่ฮะห้องน้ำ บรรยากาศของ วังสุขวัฒน์อ่าวังจักรพงษ์นะครับช่วงนี้ครับทุกคนให้ดูครับนี่ฮะ นี่ครับ ตรงโซนนี้เป็นสระว่ายน้ำนะทุกคนให้ดูครับเฮ้ยสระว่ายน้ำน่าเล่นมากครับให้ดูนี่ครับ สระว่ายน้ำของอ่าจักรพงษ์วิลล่าครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับ ผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูวิวของอาจุดชมวิวของริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคนนี่ครับ ก็จริงๆคือตรงนี้คือเราขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่พี่เขาอนุญาตให้เราขึ้นแล้วครับไม่ได้มาขึ้นโดยพลการนะครับเพราะว่าบางส่วนตรงนี้ครับก็ยังเป็น private นะครับเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ครับนี่ครับ แต่ตรงนี้คือพี่เขาอนุญาตให้เราขึ้นมาแล้วครับ จะให้ดูวิวนะครับทุกคนให้ดูวิว ยามค่ำคืนตอนเย็นๆของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วิวสวยๆของวัดอรุณครับ โอ้โหทุกคนสวยมากเลยครับนี่ครับสวยจริงๆเลยครับ เนี่ย คือตรงที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะคนที่ส่วนบุคคลนะครับขอโทษทีครับอ่าตรงนี้ก็จะไม่อนุญาตให้ใครที่อยากเข้ามาก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับต้องเป็นแขกที่พักที่นี่หรือเป็นลูกค้าที่อ่ามาใช้บริการที่ห้องอาหารนะครับทุกคนให้ดู นี่ครับ วัดอรุณราชวรารามครับนี่ครับสวยงามมากครับตรงนี้ครับนี่ฮะ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นเรือนไทยนะครับเป็นร้านอาหารเรือนไทยนี่ครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับทางเชื่อมไปสู่ที่พักนะครับห้องพักของลูกค้าที่มาพักที่นี่ครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับ จริงๆก็สามารถนั่งพักที่นี่ได้นะครับนั่งพัก รอลูกค้าหรือว่านั่งชมบรรยากาศตรงนี้ก็ได้ครับนี่ฮะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็น private zone นะครับเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ครับนี่ครับ เป็นที่พักของ ลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวครับนี่ฮะ ตรงโซนนี้จะเป็นทางเข้านะครับนี่ทางเข้าออกครับหลักนี่ครับนี่ครับไปสู่ถนนที่จะไปปากคลองตลาดหรือจะไปที่วัดโพครับทุกคน ตึกด้านหน้าตรงนี้นะครับน่าจะเป็นอ่า coffee shop แล้วก็เป็นห้องครัวนะครับนี่ครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับพ่อครัวแม่ครัวกำลังง่วนอยู่ครับกับการทำอาหารครับนี่ครับ ก็ร้านอาหารน่าจะเปิดช่วงเย็นนะครับทุกวันครับแต่เพื่อความชัวร์ทุกคนก็ควรจะโทรจองก่อนนะครับเพื่อสำรองที่นั่งครับเพราะว่าจำนวนโต๊ะที่นี่นะครับค่อนข้างมีจำกัดครับแต่รับรองว่าวิวสวยงามมากครับแล้วก็อาหารไทย ก็น่าจะเป็นอาหารไทยแบบสูตรของอ่าทางวังเลยครับนี่ครับ อันนี้คือโดยรอบบริเวณทางเข้านะครับทุกคนนี่ให้ดูครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆสวนนะครับทุกคนนี่ครับ ก็โทษทีนะครับผมมาช่วงเย็นแล้วครับก็ บรรยากาศก็อาจจะดูไม่ค่อยดูชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้ดูครับนี่ฮะ อันนี้จะเป็น reception นะครับนี่ครับเป็น จุดเช็คอินครับนี่ครับ อืมอันนี้ครับให้ดูครับอ่าเป็นโจมนะครับเป็นกระโจมสำหรับนั่งพักผ่อนนะครับนั่งเล่นนะครับอยู่ในสวนทางนี้ครับก็จะมีอนุสาวรีย์บรมอ่าสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ห้านะครับทุกคนนี้ครับนี่ครับ
วันมาก็ลงตาเลย
ใครบอกมันชอบ มันชอบ เอวัน ชอบโนเนียเอวันน่ะ
เดี๋ยววันมามีหน้าน้ำตาลใช่ไหมลูกยัน
ชอบโนเนียเอวัน
อ่าอันนี้คือรายการอาหารนะครับเป็นเซตนะครับนี่ครับนี่ครับแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนนี่ครับให้ดูรายการอาหารนะครับนี่ฮะ ก็อาหารนี่กันอย่างวันอังคารวันนี้ครับมองเห็นไหมครับทุกคนให้ดูนะครับ
ของบริษัทจองหรือแขก
นี่ครับ ก็จะมีนี่ครับเป็น appetizer ครับทุกคนนี่ครับแล้วก็มีครับนี่ ราคาต่อหัวก็ตกประมาณ สองพัน กว่าบาทครับทุกคนนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเซตนะครับเป็นเซตก็มีทั้งอ่า appetizer แล้วก็ main course แล้วก็เป็นของหวานครับนี่ครับแล้วก็จะมีแถมอ่าเครื่องดื่มให้ด้วยครับทุกคนนี่ครับเป็นดื่มครับคนละหนึ่งดื่มครับอาจจะเป็นไวน์หรือว่าเป็นค็อกเทลด้วยครับนี่ ทุกคนอันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ครับ ห้องอาหารนะครับก็จะเปิดทุกวันนะครับทุกคนก็ประมาณสี่ทุ่มกว่านี่ครับก็จะปิดแล้วครับนี่ครับให้ดูครับอาหารส่วนมากที่เสิร์ฟที่นี่ก็จะเป็นเซตนะครับเซตหนึ่งก็ราคาก็แล้วแต่วันนะครับแล้วแต่วันนี้ครับให้ดูบรรยากาศก็ตกหัวละประมาณ สองพัน กว่าบาทครับทุกคนแต่ว่าที่สำคัญคือต้องจองล่วงหน้าครับนี่ครับให้ดูนี่ครับ บรรยากาศ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับพามารีวิวนะครับพามาดูบรรยากาศนะครับ ร้านอาหารแล้วก็จักรพงษ์วิลล่านะครับซึ่งเป็นวังเก่านะครับ เป็นสมบัตินะครับของ ตระกูลของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับของเรานี่ครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับนี่ฮะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับทุกคนก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็นอนหลับฝันดีครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคน